สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือสะพานพุทธนะฮะ ผมก็เพิ่งนั่งรถเมล์สาย แปด อี วี สีน้ำเงินคันนั้นมานะฮะ จากลาดพร้าวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเดินที่สวนลอยฟ้า ที่สะพานพระปกเกล้านะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ
ตรงนี้ก็คือทางเข้าสวนลอยฟ้าสะพานพระปกเกล้านะครับสวนก็จะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มนะครับ
ตรงนี้มีต้นมะละกอด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีทางลาดนะฮะ เป็นทางขึ้นสำหรับ คนพิการที่ต้องใช้รถวีลแชร์นะฮะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็มีลิฟต์ด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าจะใช้ลิฟต์ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะฮะ นี่นะครับ อ๋อ จริงๆผมว่าผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการควรจะใช้ลิฟต์มากกว่านะฮะ ถ้ามาวีลแชร์ เพราะว่าถึงจะมีทางลาดก็จริงๆนะฮะ แต่ว่ามันค่อนข้างชันนะฮะ ผมว่าใช้ลิฟต์น่าจะดีกว่านะฮะ มาถึงก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ นี่นะฮะ สวนก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะ ครับก็ป้ายนี้นะฮะ ก็เป็นป้ายที่ขึ้นเป็นมรดกโลกนะฮะสำหรับสวนลอยฟ้าแห่งนี้นะฮะ ขึ้นเป็นมรดกโลกในปี สองพันสิบเก้า นะฮะ แต่ก่อนนะครับ บริเวณนี้เขาก็จะทำเป็นรถไฟฟ้าลาวาลีนะฮะ แต่ว่าโครงการ ที่ว่านี้ก็ถูกยกเลิกไปนะฮะ แล้วก็มาทำเป็นสวนสาธารณะในเวลาต่อมานะฮะ เป็นสวน สวนลอยฟ้านะครับ ก็สำหรับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ ก็สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการปรับปรุงสร้างเดิมของรางรถไฟฟ้าลาวาลีนะฮะ ที่สร้างไม่เสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็กลายเป็นสวนลอยฟ้าที่มีลิฟต์โดยสาร มีทางเดิน มีทางจักรยานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมระบบสัญจร ระหว่างฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนครนะฮะ มีต้นไม้ มีพื้นที่สีเขียว มีความยาวประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตร กว้าง แปดจุดห้าสิบ เมตรนะครับ มีทางเดินจากช่องทางเดินถนนบนพระปกเกล้าสองฝั่งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่บนสะพานพระปกเกล้านะฮะ เราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ แล้วเราก็จะเห็นยอดของตึกมหานครอยู่ไกลๆด้วยนะครับ ส่วนข้างๆนะฮะก็เป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะฮะ ก็สำหรับสะพานพุทธยอดฟ้านะครับก็เป็นสะพานที่มีความพิเศษคือ ว่าถ้าเกิดมีเรือสำราญหรือว่าเรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่ผ่านนะฮะตรงกลางสะพานที่มีป้ายสีส้มๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะเปิดให้เรือลำใหญ่ผ่านนะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งธนบุรีนะฮะเราก็จะเห็นตึกเก่าๆยังเหลืออยู่นะฮะแม้ว่าจะมีตึกสูงบ้างแล้วนะครับจะมีคอนโดมี มีคอนโดมีที่อยู่อาศัย สร้างใหม่เพิ่มแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีชุมชนเก่าๆเหลืออยู่นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นป้อมวิชัยประสิทธิ์หรือว่าป้อมวิชัยเยนด้วยนะฮะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะแล้วถัดจากป้อมวิชัยเยนนะฮะหรือว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ก็จะเห็นพระปรางของวัดอรุณหรือว่าวัดแจ้งนะครับ ดอกไม้ดอกนี้สวยดีนะฮะดูสิฮะ วันนี้อากาศก็ดีนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็มีฝนตกลงมาปล่อยๆนะฮะทำให้การออกมาถ่ายคลิปวันนี้ของผมไม่เป็นอุปสรรคเหมือนวันอื่นๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มีเรือบรรทุกสินค้ากำลังแล่นผ่านสะพานพุทธนะฮะ นี่นะครับเรือบรรทุกสินค้านะฮะ รู้สึกจะเป็นเรือบรรทุกดินบรรทุกทรายนะฮะที่บรรทุกมาจากอยุธยานะครับ เรือขาวๆลำนั้นนะฮะก็คือเรือ My Smart Ferry ที่ผมได้รีวิวไปนะฮะ ก็จะไปจบที่ท่าพระนั่งเกล้านะฮะ ตึกสูงๆตึกนี้นะฮะก็เป็นตึกของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ตอนนี้เราก็ข้ามมาสู่ฝั่งธนบุรีแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็มีลิฟต์ด้วยนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นทางขึ้นลงของฝั่งธนบุรีนะครับ ก็สำหรับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาก็จะสิ้นสุดแค่นี้นะฮะ แล้วก็ข้างล่างนะครับข้างล่างสะพานพระปกเกล้าก็จะมีสนามบาสด้วยนะฮะ นี่นะครับมีสนามบาสด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับสวน สวนลอยฟ้า
พระปกเกล้านะครับ
ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ